ต่อไปเครื่องที่สามเนาะพร้อมยังครับ อ่าเริ่ม
การแยกของแข็งออกจากสารแขวนลอยโดยเครื่องเหวี่ยงแยกนะคะ มันเป็นการใช้แรงเหวี่ยงสาม สามารถแยกผสมผสมกับ มันเป็นการใช้แรงเหวี่ยงสามารถแยกสารผสมหรือ slurry slurry ซึ่งมีของแข็งอยู่ในของเหลวได้ค่ะ ซึ่งการแยกแบบนี้นะคะ จะเป็นการแยกแบบทางกลค่ะ และเรียกเครื่องมือชนิดนี้ว่าเครื่องแยกเครื่องเหวี่ยงแยก และสามารถนำไปใช้การแยกสารแขวนลอยได้ค่ะ เช่นการทำตะกอนข้น การกรอง การสกัดน้ำค่ะ แล้วเครื่องจะแบ่งออกเป็นสองเครื่องค่ะ ก็หนึ่งเครื่องเหวี่ยงตะกอนและสองเครื่องเหวี่ยง กรองหรือเครื่องสลัดน้ำค่ะ
ค่ะ หลักการของเครื่องเหวี่ยงตะกอนนะคะ คือจะพิจารณาจากปริมาตรของของเหลวในถังเหวี่ยงค่ะ ดังรูปที่ ห้าจุดสาม ค่ะ ดังรูปที่ ห้าจุดห้า ค่ะ จุดการป้อนเริ่มต้นคือที่ก้นถังนะคะ ตรงคำว่าฟีด ของเหลวจะถูกปล่อยออกไปที่ข้างบนค่ะ ของเหลวจะเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน
ชี้
ไม่มีเมาส์เหรอ
ไม่มีเมาส์เมาส์เออใช้ใช้เมาส์ชี้ก็ได้
เออก็มี
เซนเซอร์เซนเซอร์
อะไรวะ นอก
อุ้ยอะไรนะ
ค่ะ ของเหลวนะคะ จะถูกส่งเข้าทางด้านนี้ แล้วก็ส่งถูกส่งขึ้นไปด้านบนค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ เส้นนี้ก็คือจะเส้นเป็นเส้นความหนาของชั้นของของเหลวค่ะ ส่วนช่วง อาร์ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็คือระยะจากแกนจนถึงปากทางเข้าค่ะ นี่ช่วงนี้ แล้วก็จะเป็น อาร์ เอ นะคะ ก็คือระยะที่จะเริ่มต้นตกตะกอนค่ะ คือช่วงนี้ ส่วน อาร์ บี นะคะ คือเวลาสุดท้ายที่เริ่มตกตะกอนก็คือจะอยู่ในช่วง อาร์ บี ค่ะ ค่ะสำหรับ ต่อไปนะคะ รูปนี้ก็คือเป็นการ derive สูตรค่ะ คือสูตรตั้งต้นจะเป็นสูตรที่ ห้าจุดสองแปด นะคะ สูตรตั้งต้นจะเป็นสูตรที่ ห้าจุดสองแปด นะคะ แล้วก็เราจะทำการ derive สูตรกลายให้กลายเป็นสูตรที่ ห้าจุดสามหนึ่ง ค่ะ โดยการที่เราจะแทน T เท่ากับ V ส่วน Q ค่ะ V เนี่ยก็เราได้มาจาก V จะเท่ากับ pi B คูณกับ R สองกำลังสองลบ R หนึ่งกำลังสองค่ะ แล้วก็ส่วน T เนี่ยเราจะได้มาจาก สิบแปด มิวหารด้วย ก็คือโอเมก้า โอเมก้ากำลังสอง dp กำลังสองคูณกับ rho p ลบ rho f ค่ะ แล้วก็จะคูณกับ ln ของ rb ส่วนด้วย ra เราจะเอาสองสูตรนี้แทนเข้าไปใน p เท่ากับ v ส่วน q ค่ะ และเราจะได้สมการออกมาคือสมการที่ ห้าจุดสามหนึ่ง ค่ะ
ขนาดอนุภาคที่สามารถตกตะกอนได้นะคะ เนื่องจากสมการที่ ห้าจุดสามหนึ่ง ใช้สมการใช้การคำนวณการไหลของสารละลายขุ่นที่ประกอบด้วยขนาดเท่ากันตามที่สมมติ แต่ในสภาวะจริงนะคะ ของแข็งมีขนาดเท่ากันทุกอนุภาค ไม่เท่ากันทุกอนุภาค จึงต้องใช้ขนาดเฉลี่ย แต่ค่าที่ได้อาจมีความผิดพลาดจากความจริง จึงได้กำหนดนิยามขนาดขึ้นใหม่ นิยามคือนิยามขนาดอนุภาคที่ที่จัดที่จุดตัด คือเส้นผ่าศูนย์กลางของอนุภาคนั้นเคลื่อนที่ครึ่งหนึ่งของระยะทางระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ให้ ดี พี ซี คือเส้นผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางตัดอนุภาคขนาดอนุภาคที่กำหนดเคลื่อนที่เป็นระยะทาง R Y เท่ากับ อาร์ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ระหว่างเวลาที่ตที่ตกตะกอน ถ้าอนุภาคเส้นผ่าศูนย์กลาง P ดี พี ซี จะแยกตัวสมบูรณ์ อนุภาคนี้จะเคลื่อนที่ผ่านผนังเหวี่ยง ก่อนที่สารละลายจะพาอนุภาคไปจากเครื่อง จะได้เป็นสมการดังรูปนะคะ
ค่ะ ความหนาของชั้นของเหลวน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับรัศมีของถังเหวี่ยงค่ะ อาร์ หนึ่ง จะประมาณเท่ากับ อาร์ สอง ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นจะใช้สมการ ห้าจุดสามสอง ค่ะ แต่คำนวณอัตราการไหลได้นะภายในสภาวะนี้ความเร็วของการตกตะกอนอาจกำหนดให้มีค่าคงที่ได้โดยใช้สมการ ห้าจุดสามสาม ค่ะ โดยที่ความหนาแน่นของชั้นเหลวเนี่ยเท่ากับ S และระยะทางสำหรับตกตะกอนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตัด ดี พี ซี เท่ากับ S ส่วนด้วยสองค่ะ จะได้เป็นสมการที่ ห้าจุดสามสี่ ค่ะ โดยที่ T T T เนี่ย จะ คือเวลาที่ใช้ตกตะกอนซึ่งมีสมการเป็น ห้าจุด สามห้า ค่ะ แล้วก็เอาสมการที่ ห้าจุดสามหนึ่ง แล้วก็ ถึงสมการที่ ห้าจุดสามสาม เนี่ย แล้วก็เอามาหาค่าจะได้เป็นค่า คิว ซี ค่ะ เป็นการสูตรคำนวณหาอัตราการไหลของค่าเฉลี่ยค่ะ
ตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม นะครับ ก็โจทย์จะกำหนด ค่า ค่าความสูงนะครับ เท่ากับ b เท่ากับ หกสิบ เซนติเมตรครับ เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ แล้วก็ค่า โอ พี เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ กำลัง สาม กิโล per เมตรกำลังสามนะครับ อันนี้จะเป็นค่าความถ่วงจำเพาะของแมกนีเซียมนะครับ และ โอ เอฟ จะเป็นค่าความถ่วงจำเพาะของสารละลายขุ่นนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณ สิบ กำลังสาม กิโล per เมตรกำลังสามนะครับ ต่อไปเป็น ความเร็วรอบในการหมุนนะครับ เป็นโอเมก้าเท่ากับ สามพัน เรเดียน ส่วนมิลนะครับ ก็จะ เป็นการ เป็นการแปลงหน่วยนะครับ และต่อไปเป็นค่า ดี พี ซี นะครับ เป็นผลึกของอนุภาคนะครับ จะได้เท่ากับ ห้า คูณ สิบ กำลังลบหก เมตรครับ แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ซีเอ็ม เกิดจากเส้นผ่าศูนย์กลาง อาร์ สอง จะได้รัศมีนะครับ และความหนาของชั้นของเหลวนะครับกำหนดมาให้เป็น เจ็ดจุดห้า ซีเอ็ม นะครับ และ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ ซีเอ็ม อาร์ หนึ่ง ได้จาก อาร์ สอง ลบด้วยชั้นของเหลวนะครับ จะได้ อาร์ หนึ่ง และค่ามิวนะครับ ความหนืดก็ จะได้ สิบ หนึ่งจุดห้า ซี พี คูณ สิบ กำลังลบสาม ปาสคาล dot S dot sec ส่วน ซี พี นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม ปาสคาล dot sec เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม คูณ สามพันหกร้อย กิโล per เมตร dot r นะครับ ก็คือเป็นการแปลงหน่วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ ก็คือค่า Q ครับ ก็คืออัตราการไหลในหน่วยเมตรกำลังสามหรือ เมตรกำลังสาม per hour ครับ หรือ ค่า Q นะครับ ก็จะเอาค่าที่เขากำหนดให้นะครับ ก็คือเขากำหนดมาให้ครบทุกตัวนะครับ ก็ ก็อันนี้ครับ เป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณตัวอย่างนี้นะครับ step หนึ่งนะครับ ได้มาจากสูตรที่ ห้าจุด สามสอง นะครับ แต่อันนั้นจะเป็น คิว ซี เนื่องจากเป็นการหาอัตราการไหลเฉลี่ยนะครับ แต่อันนี้เป็นอัตราการไหลปกตินะครับ นี่นะครับก็จะเอาค่าที่โจทย์กำหนดให้นะครับ แทนค่าไปในสูตรนะครับ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขจะได้ค่า Q ออกมาเป็น สิบจุดสองแปด เมตรกำลังสาม per hour ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเค